ก็พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ เขาก็ จะให้เราเลือกอ่าสายพันธุ์ของน้องหมาเนาะ ก็จะมีตอนนี้นะครับที่เลือกได้ก็จะมีลาบราดอร์นะครับ โกลเด้นเนาะ ที่เรารู้จักเป็นหลักๆอะฮะ นี่ ดับเบิลแมนนะครับ อ่าผมจะเลือกโกลเด้นนะครับ โกลเด้นรีทรีเวอร์เนาะ เพราะว่าผมเลี้ยงโกลเด้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็กดเลยเนาะ ปึ๊บ ก็ตั้งชื่อน้องหมานะครับเลือกเพศน้องหมาได้นะ อันนี้สีฟ้านะครับ สีฟ้าคือเพศผู้เนาะ แล้วก็สีชมพูคือเพศเมียนะครับ ผมก็จะเลือกเพศผู้แล้วกัน ใส่ชื่อนะครับ อืม HORMOK หมาชื่อ HORMOK นะครับ เสร็จแล้วกด confirm ผมขอดูในส่วนของการตั้งค่ามีหรือเปล่า การตั้งค่านะครับ ภาษา ภาษามี แค่สองภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทยเนาะ เราเลี้ยงได้สามตัวเนาะ นี่ อันนี้ปลดล็อกตอนเลเวลห้านะครับ หรือว่าใช้เพชรได้ แล้วทำไมรูปโปรไฟล์ผมเป็นผู้หญิง อ่า เราเปลี่ยนชื่อ ตัวละครเราได้นะครับ ตอนนี้เราชื่อ user หนึ่งหนึ่งสี่เก้าสี่สี่เก้า เนาะ นี่ เราแตะที่ตรง อันนี้นะฮะเนี่ย รูปดินสอนะครับ นี่ ก็จะมีชื่อนะครับ มีวันเกิดแล้วก็ อ่า เมืองที่เราอยู่นะครับ อวตารเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะ กดที่นี่ครับ เช็คนะครับ นี่ จะถ่ายรูปก็ได้ หรือว่าจะเลือกจากแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพศครับ อ่ะ เป็นผู้ชายเนาะ แล้วก็ confirm ผมอายุ สามสิบเอ็ด เลยเหรอ ผมยังไม่ถึงนะฮะ อ่า โอเค เขาให้แตะตามนี้ก่อน เป็นอาหารนะครับ อาหารไม่มียี่ห้อเนาะ อ๋อ มันเป็นคำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งที่เรา พอกดแล้วเนี่ย น้องหมานะครับ จะไปกินเนาะ จะไปทำนี่ แล้วก็แตะ ถ้าผมไม่แตะล่ะ มันจะเก็บอัตโนมัติไหมนะครับ เหมือนจะเก็บอัตโนมัตินะ ใช่ไหม นี่ เก็บอัตโนมัตินะครับ ไปต่อ กระเป๋านะครับ ต่อไปจะเป็นน้ำนะครับ อันอื่นๆดูได้ไหมนี่ ยังไม่มีนะครับ มีของเล่น มีการ์ดด้วย มีไอเทมเหรอ อันนี้การดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ให้น้ำนะครับ นี่ ก็ถือว่าเล่นไม่ยากนะครับ มั้งนะ ตอนนี้ผมเลเวลสองละใช่ไหม หรือเปล่า ยังยังไม่ถึงนะครับ อ๋อเลเวลสองละอ่ะ แล้วก็มีอะไรโผล่เข้ามาแชมพูนะครับ เราต้องเป็นคนกดเองใช่ไหม นี่กดรูปรูปนะครับ ถูถูถูโอ้ เข้าตาหรือเปล่านี่ อ๋อ ค่อยๆถูนะครับ พอเต็มแล้วก็เราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับเนาะ กดที่บริเวณใบหน้านะครับ ของน้องหมาเนาะ แล้วก็กดกอดนะ ฮักนะครับ ปึ๊บ แล้วก็วางลงนะครับ แล้วอันนี้คืออะไร อ่า เหมือนจะเป็นรูปรูปนะครับ นี่ รูปหัวได้ไหม รูปหัวนะครับ ถ้ามี My Dog แล้วฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย จะมี My Cat นะครับ สำหรับใครที่ชอบเลี้ยงน้องแมวเนาะ อันนี้นั่งโล่งนะครับ ก็ลากลงมา อ่ะ ผมได้สองดาวเองเหรอ อ่า เอาคุกกี้นะครับ ให้น้องหมา นี่ โอ้ เรามีเงินเท่าไหร่ พันสองนะครับ อ่ะ กดรับของรางวัลก่อน แชทมันมาบังนะครับ เห็นไหม แล้วก็ กดปิด เดี๋ยวผมขอดูอย่างอื่นก่อน ลอง ลองสวมได้ไหม ลองสวมไม่ได้นะครับ ลองสวมเนี่ยมัน มันขึ้นอันนี้เลยนะ ให้กดซื้อเลยนะครับ ปึ๊บ กด กดเลยใช่ไหม ปึ๊บ สวมใส่นะครับ อ่า เล่นไม่ยากนะครับเนี่ย ระบบก็ค่อนข้างเยอะอยู่ จากนั้นไปร้านเฟอร์นิเจอร์นะครับ ซื้อ อ๋อ ไม่ต้องซื้อหรอก มีแจกนะครับ มีแจกฟรีหนึ่งอย่างเนาะ นี่เป็นอะไร โซฟานะครับ ไว้ไหนดี มุมมุมแล้วกันนะครับ บนพรมวางไม่ได้หรอ วางได้นะครับ เอาไป เอาไว้นี่ก่อน จากนั้นก็กดปิดนะครับ เนี่ย ที่บ้านก็เห่าตัวหนึ่งละ ตัวนี้เป็นพันธุ์ชิสุนะครับ ที่ กำลังเห่าอยู่ หูฟังที่ผมใช้อัดตอนนี้นะครับ มันไม่ตัดเสียงรบกวนเนาะ ก็อาจจะมีเสียง นี้บ้างนะครับ โอ้กระโดดเชือกเหรอ โอ้ยมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ ต้องกดไงเอ่ย อ่าเราเราต้องแตะนะครับ พอเชือกลงมาเราต้องแตะเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มันก็ไวจัง ปั๊บ ปั๊บ อ่าเราไปไอเทมอื่น ที่เขาแนะนำเมื่อกี้นะครับนี่ เราน่าจะต้องโยนให้ตรงกับน้องหมานะครับ อืมมันมีลมบอกด้วยนะเห็นไหมฮะสีมันสีฟ้าๆมันไม่ใช่ อันนี้นะครับ ความเร็วเนาะมันเป็นลมนะครับ แต่ว่าอาหารผมหมดละขนมนะครับอ่ะเราไปสวนกัน นี่นี่นี่ ตัวที่เราจับได้ก็คือ ผีเสื้อนะครับ อ๋อได้ผีเสื้อมา เล่นด้วยนะครับเนี่ย อ่า อันนี้นะครับ น้องหมาเนี่ยขึ้น โดดเชือกนะครับแสดงว่าเราจะต้องกลับไปบ้านนะครับ ไป backyard ดิ สวนหลังบ้านนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปสวนหลังบ้านนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กด back อ้าว อันนี้ผมไม่มีละ ผมต้องไปซื้อนะครับ shop แล้วก็ซื้อ นี่นี่ห้าร้อยนะครับ โอเค น้องหมาอยากกระโดดเชือกนะครับ ปุ๊บ สูงสุดเราสิบเอ็ดเนาะ ปั๊บ ถ้ามันลงมาตรงบนหัวแล้วให้กดโดดเลยนะครับ ถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยมันจะติดนะครับ เนี่ย ถ้าจังหวะลงมาให้กดโดดเลยนะครับ จะเริ่มไวแล้วเห็นไหม อ่ะ ผมกดไวไปหน่อยนะครับ อันนี้คืออยากจับแมลงนะครับ นี่ จะเป็นรูปตาข่ายจับแมลงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็จะต้องซื้อไอ้ตัวนี้นะครับ ไหนวะ นี่นี่นี่ ห้าร้อยนะครับ แล้วก็เราต้องไปที่สวนเท่านั้นนะ park นะครับ ก็คือกดที่ประตูนะครับ แล้วก็ไป park จากนั้นหาแมลงเลเวลที่เราจับได้นะครับ ก็คือตอนนี้มีแค่ผีเสื้อนะครับ ไป นี่เราจะต้องไปที่อันนี้นะ เนี่ย นั่งลงนะครับ แล้วก็ นี่ พยายามลากช้าๆนะครับ อ่า เต่านะครับ ถ้าขึ้นรูปเต่าพวกอันนี้เนี่ย เต่าพวกสามสัตว์เนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปจับนะ แต่ว่าเรามาแตะที่ตรงตัวที่เราจับมาครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ นี่ มันคือการเล่นกับสัตว์ต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ขึ้น บนหัวน้องเป็นรูปโจรนะครับ เราก็ต้องไปขโมยเหรียญสีเขียวๆของเพื่อนนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ แตะออกนะครับ แล้วก็ไปที่สตรีทครับ แล้วก็วิ่งไปตามถนนนะครับ อย่าออกข้างนะ ถ้าออกข้างเราจะ battle กับเหมือนแบบ บอทอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไปตามถนนเห็นไหมฮะ มันจะมีน้องหมานะครับ ที่วิ่งมาตามถนนอยู่ นี่เราก็วิ่งไปหาได้นะครับ แล้วก็ visit นะครับ จะเป็นการเข้าไปบ้านของน้องหมาเนาะ อ่าล่ะ การขโมยนะครับ คือแตะที่เหรียญ E ที่เฟอร์นิเจอร์นะ เห็นไหมฮะ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ย เราก็ต้องรอเวลานะครับ เห็นไหม อีกเก้านาที เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ย มัน ราคา เอ้ย ไม่ใช่เวลามันก็แตกต่างกันไปนะครับ อ่า พอเรากดปุ๊บ อ่าเห็นไหมพอเรากดปุ๊บเราก็ผ่านแล้วนะครับอ่ารูปอึนะครับ รูปอึเนี่ยเห็นไหมเราต้องไปที่ street นะครับเราสามารถแตะที่รูปอึได้เลยแล้วก็ to the street นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ลูกชายลูกสาวปวดอึนะครับก็เราก็มาที่ street เนาะแล้วก็ หานะครับหาพวกต้นไม้อะไรเนี่ยต่างๆนะครับที่มันอยู่บนถนนเนาะเพราะว่าถ้าริมถนนเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ในถนนเนาะเนี่ยเราสามารถเก็บกล่องของขวัญตามพื้นได้นะครับเห็นไหม เนี่ยถ้าน้องขึ้นรูปของขวัญนะครับเราก็ วิ่งมาที่กล่องของขวัญได้ อ่าต่อไปนะครับขึ้นรูปกล่องเป็นช็อกโกแลตชิพนะครับเราต้องไปที่สวนหลังบ้านก่อนนะ backyard นะครับ ก็คือกิจกรรมโยนขนมอะที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เราต้องโยน นี่เห็นไหมฮะแล้วก็กดยูทนะครับ สีฟ้าข้างบนนะครับคือความเร็วลมนะครับความเร็วลมเนาะไม่ใช่ความเร็วในการโยนนะครับลมนะครับ สองจุดศูนย์สาม เนี่ยถ้าใครเล่นเกมกอล์ฟนะครับก็จะ รู้นะว่า ต้องทำอะไรยังไงนะครับอ่าผมก็ต้องไปเอียงข้างๆนิดนึงนะครับ นี่ปุ๊บ ไม่โดนนะครับเราต้องให้ตรงน้องหมาเป๊ะๆเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมผ่านละ ต่อไปนะครับถ้าขึ้นรูป อะไรเอ่ยนะแบบนี้นะครับให้เราแตะแล้วก็กด play นะครับ มันก็จะมีการซื้อแบบห้าร้อยนะครับไม่ต้องเติมนะหรือว่าการดูวิดีโอแบบฟรีก็ได้นะครับอ่าผมก็จะกดซื้อไป นี่ เรานะครับเราต้องเป็นคนจำนะไม่ใช่น้องหมานะครับ อ่าตรงนี้ก็คือตรงกลางเนาะปุ๊บ นี่เห็นไหม เราต้องเป็นคนเล่นนะครับไม่ใช่น้องหมาเล่นเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ขวาเนาะมากลางละ แล้วก็ไปซ้ายนะครับ นี่ได้กินแล้ว เดี๋ยวผมจะตอบผิดนะครับ อันนี้ อ่าพอเราผิดแล้วก็จบนะครับบอลนะครับอ่าเราสามารถแตะที่ลูกบอลได้เลยนะเดี๋ยว <laughs> น้องอยู่นิ่งๆแล้วก็นี่ กิจกรรมนะครับระบบก็จะบอกว่าเราจะต้องไปเล่นที่ไหนอะไรแบบนี้เนาะเราก็จะไปที่สวนหลังบ้านนะครับ แล้วก็แตะที่นี่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะไปแตะแบบหาลูกบอลก็ได้นะ แตะที่นี่แล้วก็กด play นะครับ ถ้าเรายังไม่มีเนี่ย ระบบก็จะให้เราซื้อนะครับเนี่ยห้าร้อยนะครับ กดไป แล้วก็แตะที่ลูกบอลนะครับ อ้าว เหมือนแบบโยนมาแล้วก็โยนกลับอะไรแบบนี้นะ นี่คือการ battle นะครับ เราไปที่ street นะครับ อ่า แล้วก็หาตาม หาน้องหมาตามข้างทางครับ เห็นไหม พอเราเข้าไปใกล้ก็จะขึ้นหลอดสีแดง ปุ๊บ ถ้าเต็มแล้วก็จะ battle กันนะครับ ค่า battle เนี่ยชนะแพ้อยู่ที่ค่า status นะครับ เห็นไหม ตรงโบสีชมพูอะครับ โอ้ของเขามีสองตัว ผมมีตัวเดียวผมแพ้นะครับ นี่แล้วก็เคลียร์แล้วนะครับ อ่าสำหรับใครที่มีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถแตะที่ตรงนี้ได้นะแชทนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ไทยนะครับ พิมพ์ไทยไปถามเพื่อนๆได้นะครับ แอดเพื่อนได้เนาะ อ่า ไปแบบอะไรอ่ะ จับคู่ให้กับน้องหมาเราได้นะครับ เนี่ยสอบถามได้นะครับ ใครติดปัญหาตรงไหนเนาะ สามารถไปโพสต์สอบถามได้นะครับ